ยาดองมะกรูด เพื่อบรรเทาอาการปวด เนื่องจากแมลงสัตว์กัดต่อย และบรรเทาอาการปวดตามข้อต่างๆ วิธีใช้ โดยการใช้น้ำ ที่หมักจาก เหล้า 40 ดีกรีกับ ลูกมะกรูดที่ฝานเป็นแว่นๆ เอาแช่หมักดองเป็นระยะเวลา 30 วันหรือ 1 เดือน แล้ว นำน้ำมาใช้หลังจากนั้น ใช้ทาบริเวณถูกแมลงสัตว์กัดต่อย แล้วก็ใช้ในการทาบริเวณตามข้อที่มีอาการปวดตามข้อ วิธีทำก็คือ เรานำมะกรูดสด นะครับ มาล้างทำความสะอาด แล้วก็หั่นให้เป็นแว่นๆ ใส่ในโหลแก้วนะครับ ลงภาชนะโหลแก้ว พร้อมจากนั้นก็ ให้นำสุราเหล้าขาวเนี่ย 40 ดีกรีเท ลงไปให้ท่วมตัวยาคือตัวเนื้อมะกรูด แล้วก็ให้ใช้ไม้ขัดแตะ หรือใช้ถุงพลาสติกใส่น้ำรัดยางให้แน่น แล้วก็กดให้ตัวมะกรูดเนี่ยจมอยู่ในน้ำเหล้าดี 40 ดีกรีเนี่ยเป็นระยะเวลา 1 เดือน เพื่อให้แอลกอฮอล์ในเหล้า 40 ดีกรีเนี่ยไปดึงสารละลายในลูกมะกรูด มีน้ำมันมะกรูด แล้วก็สารละลายต่างๆใน ลูกมะกรูดเนี่ยออกมานะครับ เป็นการใช้สกัดโดยการแช่ ด้วยเหล้า 40 ดีกรี จุดประสงค์ เพื่อต้องการนำน้ำมันมะกรูดเนี่ยมาใช้ในการแช่ นะครับ แล้วก็ให้ร่างกายเราได้รับ สารสำคัญจากลูกมะกรูด เพื่อใช้บรรเทาอาการปวดเมื่อยตามข้อ แล้วก็เวลาถูกแมลงสัตว์กัดต่อยก็เช่นเดียวกัน นะครับ อย่างที่เห็นก็คือเราใช้ ลูกมะกรูดนะครับ ฝานเป็นแว่นๆแล้วก็นำมานะครับ ก็เป็นขั้นตอนการแนะนำในการใช้ การทำยาดองมะกรูดดังกล่าวนะครับ ห้ามรับประทานเป็นยาทาภายนอกนะครับ
อ้าวไปกดให้อาจารย์อ้วน เนี่ยช่องโทรทัศน์อะ อาจารย์อ้วนกดเหรอ
ครับ
โอ้นี่มันช่องอีสานนะ
แว่นนะครับ ใส่โหลเรียบร้อยแล้วก็ทำการเอาเหล้า
อืม
สุรา 40 ดีกรี นะครับ
อืม
เทลงใน
อืม
โหลแก้ว เพื่อทำการดองนะครับ เทจนให้น้ำ เหล้าขาวเนี่ยท่วมตัวยา
เอาใส่ หันมาใส่โหลนี้มั้งดิ เนี่ยโหลตัวนี้
กินได้เรายายกิน ยายเรากิน
เปิด โอ้โหจุมากเลยเนี่ยไม่พอเนี่ย3 ขวด
คือโหลเบลเลอร์นะ
นะ
โหลมันใหญ่ โหนั่นก็ได้ครึ่งแล้วนะ
เอ๊ะไม่ได้ไม่พอ ได้ไหม มันก็มาใส่ในน้ำอีก เทจนกว่าน้ำ จะท่วมยานะครับท่วมตัวมะกรูด โอ้ต้องใช้4 ขวดหรือ8 ขวดเลยครับถึงจะพอ
เราก็ยังไม่ครบเป็นร้อยนะ
นี่3 ขวดนะครับยังไม่เต็มยานะครับยังไม่เต็มตัวยา ต้อง 4-5 ขวดต่อขวด ปิดโหลครับใช้เวลา1 เดือนในการหมักให้ ตัว แอลกอฮอล์เหล้าขาวเนี่ยไปละลายสารละลายจาก มะกรูดนะครับเพื่อออกมาเป็นตัวยา สรรพคุณใช้ในการทาบรรเทาอาการปวดตามข้อ นะครับแมลงสัตว์กัดต่อยนะครับ นี่ขั้นตอนการทำ ยาน้ำมะกรูดนะครับลองด้วยเหล้าขาวใช้เวลา1 เดือนนะครับ เราใช้เหล้าขาวสุรา 40 ดีกรีนะครับ ตกขวดละ110 บาท อันนี้3ขวดนะครับยังไม่พอต้องใส่อีกประมาณ2ขวด แปลว่า2โหลนี่ใช้ทั้งหมด10ขวดนะครับ 1,100พอดีเลย 1,100นะครับ 1,100 ตัวยา มะกรูดโยมถวายมา